รีวิวทำขนมตาควาย หรืออาจจะเรียกขนมโคก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะ เราก็จะเอามะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มะพร้าวแก่ เราใช้มะพร้าวทั้งสองอย่างเนาะเริ่มต้นเราก็เฉาะมะพร้าวก่อน เพื่อเราจะได้เอามาขูดไส้มะพร้าวเดี๋ยวเราจะไปผัดไส้มะพร้าวกัน แล้วก็แบ่งไว้สำหรับคลุกด้วย แต่เวลาเราได้เสร็จแล้วเราเอามะพร้าวไปนึ่งก่อนนะ มันจะทำให้มะพร้าวเสียยาก เราจะขูดทั้งมะพร้าวแก่แล้วก็มะพร้าวอ่อนเลยเนาะ เราจะขูดแล้วก็แบ่งทิ้งไว้ เสร็จแล้วเราเอาไส้ไปผัดกัน พอผัดไส้เนาะเราก็ผัดใส่กระทะเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าว ผสมแล้วก็เราส่วนน้ำเราจะไม่ได้ใส่น้ำเปล่า เราจะใส่น้ำมะพร้าวที่เราเฉาะไว้เนาะเอามาใส่มาผัดมันจะยิ่งทำให้หอม คราวนี้เสร็จเรามาทำแป้งกัน แป้งเราก็จะทำเป็นไส้ใบเตยกับอัญชัน เมื่อได้น้ำอัญชันกับน้ำใบเตยแล้วเราก็มาผสมแป้งที่เราเตรียมไว้เราก็เอาน้ำอัญชันใบเตยเนี่ยไปผสมไปนวดกับแป้ง เมื่อนวดจนแป้งได้ที่แล้วเราก็จะเอาไปปั้นไส้กัน ไส้ที่เราพักทิ้งไว้ก็มาปั้นใส่แป้งที่เราเตรียมไว้เนาะแป้งเนี่ยเราอาจจะผสมน้ำตาลหน่อยก็ได้เพื่อให้มันหอมเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะแล้วก็ปั้นไส้เตรียมไว้เมื่อปั้นเสร็จเราก็ไปต้มเสร็จแล้วก็เอามาคลุกมะพร้าวก็เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้เป็น จะเรียกว่าขนมโคก็ได้หรือขนมตาควายก็ได้แล้วแต่คนชอบนะคะ